สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะมาให้ข้อแนะนำในเรื่องของ การเลือกสายกีตาร์สำหรับนักกีตาร์มือใหม่ นักกีตาร์มือใหม่ในที่นี้เนี่ยก็คือคนที่ไม่เคยจับกีตาร์มาก่อนเลย แล้วก็อยากจะเล่นกีตาร์หรือว่ามีกีตาร์ตัวแรกในชีวิตนะครับ แน่นอนนะครับเรื่องสายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่า มือเรานิ้วเราเนี่ยมือซ้ายเนี่ยจะต้องไปสัมผัสกับสาย ดังนั้นถ้าได้สายที่มัน อาจจะทำให้เราเจ็บนิ้วมากเกินไปหนึ่งละ สองมันกดยากมากเนี่ยไอ้สองข้อเนี่ย มันก็จะทำให้มือใหม่เนี่ยไม่มีกำลังใจในการที่จะเล่นในเมื่อบาดเจ็บขึ้นมา ในเมื่อมันมีความเกิดความยากลำบากในการกดสายเนี่ยมันก็ ทำให้ เล่นบ้างไม่เล่นบ้างไม่มีความต่อเนื่องในการฝึกใช่ไหมครับ ดังนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าสายแบบไหนเนี่ยที่เหมาะกับมือใหม่ ก็ควรจะเป็นสายที่มันมี ขนาดเล็กนะครับ อย่างแรกเลยต้องมีขนาดเล็กกว่าเดิมหน่อยสำหรับมือใหม่จริงๆ 2ก็คือมันจะต้องกดได้ง่ายขึ้น แน่นอนแล้วมันเกี่ยวเนื่องกันนะครับ คือสายเล็กกับสายใหญ่มันต่างกันยังไงทุกคนรู้ไหมฮะ สายอันนี้ผมพูดถึงเรื่องของการสัมผัสเรื่องของการออกแรงกดนิ้ว สายเล็กก็คือเบอร์ 1050 เนี่ยโอเคละด้วยความที่ขนาดเล็ก บางทีกดนิ้วปุ๊บเนี่ยมันจะ กดง่าย ออกแรงแป๊บเดียวก็ติด แต่สายเบอร์ใหญ่สุดอย่างตัวนี้ก็คือ 1253 อันนี้จะ ยากนิดนึง จะต้องออกแรงกด จะต้องเรียกว่าเล่นมาระดับหนึ่งแล้วถึงจะมีเรี่ยวแรง ถึงจะ สามารถกดได้อย่างสบายใจขึ้นใช่ไหมครับ ต่อมาก็เป็นในเรื่องของการ set up สาย ในเมื่อคุณได้สายเล็กเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็จะต้อง set up เนี่ยให้ ระยะห่างของสายกับไม้เนี่ยกับ fret fingerboard เนี่ย มันเตี้ยลงนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้ากีตาร์ใหม่ๆของมือหนึ่งป้ายแดงจากร้านจากห้างเนี่ย เขาจะทำไว้สูง ทำไว้สูงเพื่ออะไรเพื่อที่บางคนที่ชอบสูงๆก็มี อย่างคนที่เล่นมานานอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ชอบสายต่ำๆนะผมชอบสูงๆเวลาเล่นตีคอร์ดเวลาอะไรในเสียงมันชัดเจนดี แต่ผมอาจจะเล่นมานานแล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันง่ายๆไงจะกดนิ้วกดอะไรเนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาใหญ่ แต่ คนที่เป็นมือใหม่จริงๆเนี่ย ผมจะสนับสนุนความคิดนี้ตลอดเลยนะครับว่า มาเล่นกีตาร์แรกๆเนี่ยอะไรที่มันง่ายเนี่ย ต้องทำให้หมดเลย ผมจะไม่พูดถึงเรื่องเสียงดีไม่ดี ไม่ได้อยากให้ทุกคนเอาเสียงไว้ก่อน ผมมือใหม่เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเอาเรื่องของการสัมผัส เอาเรื่องของการเล่นไว้ก่อน ให้มันเล่นเป็นเล่นเก่งแล้วเราค่อยมามองเรื่องเสียงว่าเฮ้ยเสียงมันควรจะเป็นแบบไหนยังไง ใช่ไหมฮะ อันนี้ผมอาจจะมีความคิดที่แปลกแหวกแนวจาก คนอื่นเขา คนอื่นเขาก็บอกว่านักกีตาร์มือใหม่เนี่ยมันต้องได้กีตาร์ที่เสียงดีสิต้องเสียงถ้าดีเสียงดีเนี่ยมันจะถึงจะมีกำลังใจในการฝึกแต่ผมมองว่าผมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ามันไม่ถูกนะมันก็ถูกแต่ผมจะเอาเสียงดีไว้ที่หลัง เอาเล่นง่ายมาก่อน จะเล่นง่ายด้วยการสัมผัสเล่นง่ายด้วยการกดนิ้วกันอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันเล่นง่ายปุ๊บเนี่ยมันจะไปได้ดีแม้ว่าเสียงกีตาร์ตัวนั้นจะไม่ได้ออกมาดีมากมายหรอกแต่เวลาจับคอร์ดมันไม่ค่อยบอดไง จับคอร์ดทาบนิ้วจับคอร์ดอะไรมันก็สามารถที่จะไปได้เนี่ยผมว่ามันจะมีกำลังใจมากกว่าแต่ถ้าลองมองในแง่กลับกันนะครับบางทีบางครั้งเราก็ไม่ได้โชคดีพอนะที่จะได้กีตาร์เสียงดีแล้วเล่นง่ายด้วย บางทีเนี่ย อาจจะได้กีตาร์เสียงดีก็จริงแต่บางทีโอ้ยกดนิ้วยากเหลือเกินแบบคอก็หนาๆแบบอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ย แล้วลองคิดดูว่าเราจะมีความสุขไหม จับไปก็ได้สัก2เพลงเนี่ยโอ้โหนิ้วเนี่ยบวมเป่งเลยกดแทบจะไม่ไป นั่นแหละดังนั้นทิ้งท้ายไว้นะครับในข้อแนะนำก็คือ จะซื้อกีตาร์มาจริงๆทุกคนก็ควรจะ เลือกสายที่มันเล็กๆได้จะดีมากสำหรับเพื่อนๆมือใหม่โดยเฉพาะมือกีตาร์ที่เป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงเนี่ย นะเปลี่ยนใส่เบอร์9เบอร์10ได้ก็ยิ่งดีไม่เป็นไรนะครับเสียงมันจะบางจะแกว่งลงนิดนึงก็ช่างมันขอเพียงให้เราผ่านช่วงวันเวลาประมาณสัก 2-3 เดือนให้เราได้จับคอร์ดจับอะไรให้เราเล่นเพลงแรกได้ซะก่อนเนี่ยนั่นแหละเดี๋ยวค่อยๆกลับมาใช้สายในเบอร์ที่มันใหญ่ขึ้นหรืออะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ในส่วนนั้นแล้วก็ set up ซะ ร้านไหนที่เขาไม่มีช่าง set up ให้ก็ลงทุนนิดนึงทำครั้งเดียวจบนั่นแหละนะ เอาไปให้ช่างที่เขา มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับก็ประมาณ300 400นี่ก็น่าจะพอนะครับในการ set up ครั้งหนึ่งแต่มันคุ้มค่าจริงๆมันทำให้กีตาร์เราเนี่ยเล่นง่ายพอเล่นง่ายเสร็จปุ๊บก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมีกำลังใจ อ่ะทิ้งท้ายอีกจริงๆนะครับสำหรับใครที่สนใจสายกีตาร์ก็แน่นอนนะครับมีให้คุณได้เลือกสรรทั้งเบอร์10เบอร์11เบอร์12นะทั้งโปร่งทั้งไฟฟ้าสายโปร่งเนี่ยก็เพื่อนๆหลายคนชื่นชอบนะครับซื้อไปนะเป็นสายที่คุ้มค่าเรื่องของคุณภาพการใช้งานมากราคาถูกแต่เหมาะสมนะครับสามารถที่จะใช้ทดแทนยี่ห้อแบรนด์เนมดังๆที่ราคาแพงสูงกว่านี้ 2-3 เท่าตัวได้เลยนะครับสนใจก็ติดต่อผ่านไลน์ผมมาได้นะครับสั่งกี่ชุดก็ส่งฟรีนะครับจะจัดให้จัดเต็มทั่วประเทศเลยนะครับโอเค